สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมว่าที่ร้อยตรีกฤษดาพิปัญญาครับ หัวหน้างานกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุวรรณภูมิครับ วันนี้กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะครับ เราจะมาแนะแนวแนวทางการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุวรรณภูมินะครับ ว่าโรงเรียนของเรามีคอนเซปต์ในการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนให้กับนักเรียนของโรงเรียนเราอย่างไรนะครับ ซึ่งโรงเรียนของเราจะเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมแนะแนวนะครับ กิจกรรมชมรมนะครับ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมทัศนศึกษานะครับ แล้วก็กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์นะครับ ก็ขอเชิญรับชมกิจกรรมแรกนะครับ กิจกรรมแนะแนวครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวทิติการศรีตระกูลสมบัตินะคะ ดูแลในส่วนของงานแนะแนวนะคะ ก็มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะ ตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหกนะคะ โดยเน้นให้ผู้เรียนค้นพบศักยภาพของตนเองนะคะ ตามความสนใจ ความถนัดและความสามารถของผู้เรียนค่ะ ในส่วนของการแบ่งกลุ่มผู้เรียนเราจะแบ่งตามแนวคิดของพหุปัญญาทั้งหมด แปด ด้านด้วยกันนะคะ เพื่อมาสนับสนุนในส่วนของการส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียนนะคะ ตามรายวิชาของกิจกรรมชมรมนะคะ เพื่อให้ผู้เรียนนั้นนะคะ ได้ค้นพบศักยภาพของตนเอง และก็ได้ใช้ศักยภาพของตนเองอย่างเต็มที่นะคะ ในส่วนของครูผู้สอนนะคะ ก็จะทำหน้าที่ในการเป็นที่ปรึกษาที่ดีทั้งในเรื่องของด้านการศึกษา อาชีพ โลกการทำงาน ส่วนตัวและสังคมนะคะ รวมไปถึงการใช้ทักษะชีวิตในสังคม ใช้ทักษะชีวิตอย่างไร ให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนะคะ นี่คือจุดมุ่งหมายหลักของการแนะแนวนะคะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ ให้เข้ามาเรียนนะคะ ถ้ามาเรียนกับพวกเรารับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ต่อไปนะครับก็จะเป็นกิจกรรมนักเรียนนะครับ กิจกรรมต่างๆนะครับ ขอเรียนเชิญคุณครูสุวรรณภูมิครับ
สวัสดีครับผมชื่อครูสยิมภูสิงโตนะครับได้รับหน้าที่ในเรื่องของการสอนวิชาแนะแนวนะครับแล้วก็ได้รับหน้าที่ให้เป็นหัวหน้ากิจกรรมลูกเสือนะครับสำหรับกิจกรรมนักเรียนโรงเรียนของเรานั้นนะครับประกอบไปด้วยสองอย่างด้วยกันนะครับก็คือกิจกรรมชมรมและก็กิจกรรมลูกเสือนะครับโดยกิจกรรมดังกล่าวเนี่ยเป็นมุ่งเน้นเพื่อให้นักเรียนเกิดทักษะทางสังคมนะครับได้สามารถรู้จักแก้ปัญหาสามารถนำทักษะชีวิตตรงนี้นำไปประกอบ ชีวิตในอนาคตได้นะครับสำหรับกิจกรรมชมรมของเรานะครับเป็นกิจกรรมที่สนับสนุนให้นักเรียนนะครับได้รู้จักค้นหาตัวเองโดยใช้พหุปัญญาแปดด้านนะครับโดยมุ่งเน้นเรื่องของการเพิ่มเติมตามเจตนารมณ์ตามพระราชบัญญัติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับอย่างโดยเน้นให้มีกิจกรรมอย่างหลากหลายนะครับโดย หลักสำคัญก็คือจัดกิจกรรมโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญสำหรับกิจกรรมลูกเสือของเรานะครับเป็นกิจกรรมที่ มุ่งเน้นให้นักเรียนมีปลูกฝังเรื่องระเบียบวินัยกฎเกณฑ์การอยู่ร่วมกันในสังคม โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับมาตรา แปด ตามพระราชบัญญัติปี สองห้าหนึ่ง ของพระราชบัญญัติลูกเสือนะครับ โดยเป็นการพัฒนาให้ลูกเสือมีสุขภาพทั้งร่างกายจิตใจให้มีศีลธรรมให้เป็นคนดีพลเมืองดีนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องของการจัดการเรียนการสอนเราได้นำ บริบทของโรงเรียนของเรานะนำมาพัฒนาปรับปรุงการเรียนการสอนให้เหมาะสมที่นี่ด้วย ยกตัวอย่างเช่น เราจะมีการสอนเรื่องของวิชาลูกเสือจราจรครับ แก้ปัญหาการจราจรในช่วงเช้าบริเวณหน้าโรงเรียนนะครับ เพื่อลดภาระแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับผู้ปกครองในการมารับมาส่งในช่วงเช้าของทุกวันครับ
ก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ก็ยังจะมีกิจกรรม ทัศนศึกษานะครับ แล้วก็กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์นะครับ ก็เรียนเชิญคุณครูมณีรัตน์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมณีรัตน์พวงสุมารีนะคะ รับหน้าที่สอนกิจกรรมแนะแนวนะคะ แล้วก็เป็นผู้ดูแลกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ด้วย ซึ่งแน่นอนปัจจุบันนี้เนี่ยเราอยากให้นักเรียนเรียนรู้ควบคู่ไปกับคุณธรรมจริยธรรม ดังนั้นเรื่องของจิตอาสาจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้และควบคู่ไปด้วย คนเราจะเป็นคนที่เก่ง มันก็จะต้องเป็นคนดีด้วย ซึ่งตรงจุดนี้คือสิ่งที่สำคัญมาก ดังนั้นกิจกรรมจิตอาสาจึงเป็นกิจกรรมที่ตอบโจทย์ศาสตร์ของพระราชาที่ตรงคำที่ว่าเข้าถึงเข้าใจและพัฒนา ถ้าเราสามารถเข้าถึงได้ เราเข้าใจได้ เราพัฒนาได้ มันคือตอบโจทย์ของการที่เราจะปลุกพลังแห่งความศรัทธา พลังที่จิตใจในการสร้างสรรค์กิจกรรมจิตอาสา ให้ตอบโจทย์ความเป็นพลเมืองที่ดีนะคะ และบอกเลยว่ากิจกรรมชมรม กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ และทัศนศึกษาเราตอบโจทย์ที่ว่าเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะคะ ถ้าเราถ้าเราพัฒนาผู้เรียนได้อย่างอย่างนี้ตรงตามวัตถุประสงค์ของศาสตร์พระราชาในการตัดสินใจครั้งนี้ เชื่อเถอะว่าผู้ปกครองไม่ผิดหวังแน่นอนกับการที่จะมาอยู่ที่สุวรรณภูมิค่ะ
ครับเป็นไงบ้างครับเราก็ได้ฟังนะครับในส่วนของการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะครับของงานกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนของเรียนเราไปทั้งหมดแล้วนะครับ ก็นะครับให้ผู้ปกครองและนักเรียนนะครับ ได้เชื่อใจได้มั่นใจนะครับว่าถ้าลูกหลานของท่านได้มาเรียนของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุวรรณภูมิแล้วนะครับ ก็จะมีการพัฒนาทางด้านทั้งวิชาการนะครับ พัฒนาทางด้านนะครับคุณธรรมจริยธรรมต่างๆนะครับ ถึงความสามารถพิเศษของนักเรียนเองด้วยนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งครับ เปิดเทอมมาเราจะพบกันที่
สุวรรณภู
สุวรรณภูมิ
มิ